ข่าวใหญ่ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆ แล้วต้องเรียกข่าวนี้ว่าเป็นข่าวใหญ่ในรอบหลายปีเลยก็ได้ เมื่อ Intel และ AMD ประกาศความร่วมมือกันตั้งกลุ่มที่ปรึกษาที่มีชื่อว่า เอ็กซ์ แปดหก Ecosystem Advisory Group เพื่อป้องกันการรุกรานจาก อาร์ม โอ้โห นี่ถือว่าเป็นข่าวใหญ่นะครับ เพราะว่าสองบริษัทนี้ไม่เคยร่วมมือกันเลยนะครับ เป็นไม้เบื่อไม้เมาเป็นคู่แข่งกันมาตลอด บางคนอาจจะบอกว่า โอ้พี่หลาม จำไม่ได้เหรอตอนเล่าพอดชาร์กเนี่ยนะฮะ จริงๆ ทั้งสองบริษัทนี้ก็มาจากที่เดียวกันทราบดีครับ แต่คือการร่วมมือกันในยุคแรกๆ สมัย ไอ บี เอ็ม จ้างไปผลิตให้กับเครื่อง ไอ บี เอ็ม พี ซี เนี่ยนะฮะ มันก็เป็นความร่วมมือกันในแบบที่ Intel ไม่ได้เต็มใจมาก นะฮะอ่ะผมเล่าย้อนให้ก็ได้เผื่อใครอยากรู้ นะครับ ทั้ง Intel และ AMD เนี่ย ผู้บริหารหรือผู้ก่อตั้งของสองบริษัทนี้นะครับ มาจากที่เดียวกัน นั่นก็คือ Fairchild Semiconductor จริงๆ ถ้าเราจะยกเครดิตเนี่ย Fairchild Semiconductor เนี่ยคือบริษัทที่ให้ต้นกำเนิด Silicon Valley เลยด้วยซ้ำ นะฮะถือเป็นบริษัทที่เป็นต้นกำเนิดของหลายๆ บริษัทอยู่ในนั้นนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมาจากที่เดียวกันแล้วก็แยกย้ายกันออกมา Intel ก็มาตั้งบริษัทนะครับทำเรื่อง Semiconductor ก่อนทำแรมนะฮะ Intel นี่ทำแรมหนึ่งเมกได้เป็นเจ้าแรกๆในโลกอะไรเงี้ยแล้วก็ได้รับการทาบทามจาก ไอ บี เอ็ม นะครับทำชิปตัว แปดศูนย์แปดหก ขึ้นนะครับเพื่อใช้ใน ไอ บี เอ็ม พี ซี ซึ่งถือเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ตัวแรกของโลกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด AMD มาตอนไหน AMD ก็ตามหลังมาจาก Intel น่าจะประมาณปี สอง ปีนะครับ ก็รวบรวมกันมาแล้วก็ เริ่มทำพวก เม็ด Memory เหมือนกันนะครับ พอหลังจากนั้น AMD เนี่ยได้มาร่วมงานหรือว่าได้มาทำงานใน Semiconductor ในการผลิต ซี พี ยู ให้กับ ไอ บี เอ็ม ด้วย เพราะว่ายุคนั้นเนี่ย ไอ บี เอ็ม บอกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการผูกขาด เพราะว่าถ้า ไอ บี เอ็ม จ้าง Intel อยู่เจ้าเดียว เกิดวันไหน Intel เล่นตัวขึ้นมา ไอ บี เอ็ม ก็แย่สิอ่าบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง ไอ บี เอ็ม เนี่ยเขาวางแผนอนาคต เขาบอกว่าถ้าไม่งั้น คุณต้องมีบริษัทที่สองที่มาผลิต ซี พี ยู แปดศูนย์แปดหก ตัวนี้ให้กับทางเรา ซึ่ง แทนที่ Intel เนี่ย จริงๆ Intel เป็นคนแนะนำบริษัท AMD ด้วยซ้ำไปนะ แต่ Intel เลือกที่จะแนะนำ AMD เพราะอะไร รู้ไส้รู้พุงรู้กันหมด เคยเห็นกันมาตั้งแต่ Fairchild Semiconductor รู้อยู่แล้วว่าบริษัทนี้แหละ แทนที่จะเป็นคนอื่นเนี่ยที่ไม่รู้จักเลยเนี่ย เอาเป็นคนที่รู้จักดีกว่า ก็ยอมให้ AMD มาทำสัญญาร่วมกันนะฮะผลิตร่วมกัน ซึ่งการผลิต ซี พี ยู ร่วมกันเนี่ยมันต้องเปิดเผยโครงสร้างทั้งหมดเลยนะฮะก็ไล่กันมาตั้งแต่ แปดศูนย์แปดหก เป็นจนเป็นแบบอะไร มีรุ่น สองแปดหก สามแปดหก ขึ้นมา น่าจะมาแยกกันตอน สี่แปดหก นี่แหละนะฮะ ทั้ง Intel ต้องเปิดเผยโครงสร้างชิปที่ตัวเองสร้างมาก่อน ให้กับ AMD AMD ก็เลยได้เห็นโครงสร้างของการทำ ซี พี ยู AMD ก็ไปพัฒนาการทำ ซี พี ยู ของตัวเอง เสร็จแล้วก็ แยกกันออกไปเมื่อถึงจุดหนึ่ง แยกกันออกไปคราวนี้ก็เป็นคู่แข่งกันเลยนะครับ แต่ในยุคแรกๆเนี่ย Intel เนี่ยเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีนะครับ Intel นี่โอ้โห คือในเทคโนโลยี ซี พี ยู เนี่ย Intel คิดหลายอย่างมากนะครับ ตั้งแต่เรื่อง cache นะฮะ การทำ Memory เพื่อไว้พักชุดคำสั่ง เพราะว่าพอชุดคำสั่งมันพอคำสั่งจากคอมพิวเตอร์มันเริ่มมีมามากขึ้นเนี่ย การทำงานอาจจะไม่ทันใช่ไหมฮะ Intel เนี่ยเป็นคนออกแบบ cache มาก่อน cache level หนึ่ง level สอง level สาม นะฮะ แล้วหลังจากนั้น AMD ก็พัฒนาแนวทางของตัวเองเพื่อที่จะเพิ่ม speed เพิ่มการทำงานของ ซี พี ยู ในยุคแรกๆ นี่ผมเล่าคร่าวๆนะ ไม่เล่าเลยไม่เล่าละเอียดนะ แต่ถ้าพูดกันในยุคแรกๆเนี่ย Intel มีเทคโนโลยีสูงส่งกว่า AMD นะครับ แล้วก็ AMD ต้องใช้เวลานานหลายปีกว่าจะทำในสิ่งที่ Intel ทำได้นะครับ แล้วมันก็จะมีเรื่องของที่ Intel เนี่ยมักจะจดสิทธิบัตรไว้ก่อนสิ่งที่เขาทำได้ เขาจะจดดักหน้าไว้ก่อน นะฮะ แล้วก็หลายปีถัดไปเขาถึงจะเริ่มทยอยปล่อยสิทธิบัตรของเขา เพื่อให้ AMD ตามหลังมา เหมือนเหมือนเลี้ยงคู่แข่งเอาไว้นะฮะ แต่มันไม่ได้เป็นลองไล่ตามกันแบบนี้มาตลอด พอมาถึงยุคหนึ่งนะฮะ ผมจำไม่ได้ยุคไหน น่าจะเป็นยุคของ Ryzen นี่แหละมั้งนะฮะ ที่ AMD เนี่ยทำคะแนนขึ้นมาได้ดี ทำประสิทธิภาพของชิปขึ้นมาได้ดี เป็นยุคที่ Intel เริ่มที่จะมีปัญหาเรื่องของการผลิต คือไม่สามารถ run TikTok ได้ ไม่สามารถเพิ่มทรานซิสเตอร์เป็น สอง เท่าภายใน สอง ปีได้นะครับ ก็เริ่มเริ่มย่ำอยู่กับที่ AMD ก็โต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 ขึ้นมาจนกระทั่งแบบว่าทุกวันนี้เนี่ยแบบสุ สูสีคู่คี่กันอยู่อย่างนี้แล้วก็เป็นคู่แข่งกันนะฮะ แต่รายได้รวมเนี่ยนะฮะเอาจริงๆเนี่ย Intel ยังรายได้รวมสูงกว่า AMD เนี่ยถึงแม้มีเปอร์เซ็นต์ในการขายเพิ่มขึ้นมา แต่รายได้ก็อาจจะยังไม่เท่านะครับ เพราะว่า Intel เนี่ยในยุคหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโรงงานเอง ผลิต ซี พี ยู เอง เพราะฉะนั้นเขาควบคุมต้นทุนได้ดี แต่พอถึงยุคหนึ่ง คนที่ไปจ้างคนอื่นผลิตอย่าง AMD ก็ได้เปรียบ เพราะอะไรไม่ต้องซื้อเครื่อง ถ้าจะต้องเปลี่ยนเทคโนโลยีทุกปี AMD ไม่ต้องซื้อเครื่องจ้าง ที เอส เอ็ม ซี ผลิตนะฮะอยากได้เท่าไหร่ก็จ้างเท่านั้นไม่ต้องไปลงทุน Intel กลายเป็นเสียเปรียบ เพราะว่าต้องมานั่งซื้อเครื่องใหม่ทุกปีนะฮะในยุคที่ไล่มาจาก สิบสี่ นาโนเมตร ลงมา เจ็ด นาโนเมตร ยุคนั้นแหละเป็นยุคที่ AMD เริ่มตีตื้นขึ้นมานะครับ แล้วอันเนี้ยคือภาพรวมว่า ชัยชนะมันไม่ได้มีตลอดไปไงทุกวันนี้ก็ขับเคี่ยวแข่งกันใช่ไหมครับ คนที่ชื่นชอบ AMD ก็ชอบตรงที่ว่าประสิทธิภาพดีราคาไม่แพง Intel ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่เสมอ มี เอ วี เอ็กซ์ มีชุดคำสั่ง นู่นนี่นั่นเพื่อที่จะพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น ทั้งสองคนแข่งกันนะฮะ แพลตฟอร์มทั้งคู่เนี่ยคือการทำ ซี พี ยู บนสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี ในขณะที่โลกก็หมุนไป Qualcomm นะครับที่ร่วมมือกับทาง อาร์ม อาร์ม Architecture เนี่ยก็เป็นวิธีการเขียน ซี พี ยู ที่ให้รันคำสั่งสั้นๆนะฮะผมแยกอธิบายอีก เอ็กซ์ แปดสิบหก กับ อาร์ม ต่างกันยังไงอ่าบน พี ซี เนี่ยมันสามารถเขียนชุดคำสั่งยาวๆได้เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยมันสามารถอ่านชุดคำสั่งยาวๆได้ที่ซับซ้อนได้นะครับ แต่พอเป็น บนมือถือ ชิปเล็กมีพื้นที่ขนาดไดเล็ก แล้วก็ต้องกินไฟน้อยด้วยเพราะฉะนั้นชุดคำสั่งยาวมันจะกินไฟเยอะนะฮะมันจะมีพลังงานสูงในการประมวลผล ก็เลยต้องออกแบบใหม่เป็น อาร์ม Architecture อาร์ม Architecture คือการซอยชุดคำสั่งให้สั้นคือใช้วิธีว่าคำสั่งเดียวอาจจะไม่พอ แปลงคำสั่งหนึ่งคำสั่งออกเป็น สี่ห้า คำสั่งแล้วอาศัยความถี่ของตัวเองเนี่ยในการเข้าไปทำทำทีๆเร็วๆนะฮะมีจำนวนคอเยอะๆนะฮะไล่เข้าไปเพื่อที่จะปฏิบัติงานออกมาได้ในระดับเดียวกัน หลักการของ เอ็กซ์ แปดสิบหก กับ อาร์ม จึงต่างกันนะฮะตรงนี้อันนี้อธิบายแบบคร่าวๆนะ บางคนบอกไม่ถูกต้องถ้าเอาถูกต้องมันเป็นชั่วโมง <laughs> ใช่ไหมอ่าเอาคร่าวๆพอมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะยุคหนึ่งก็โทรศัพท์มือถือก็แรงขึ้นมาจนกระทั่งสามารถขับเคี่ยวกับ คอมพิวเตอร์ได้แล้วใช่ไหมฮะ Qualcomm ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ อาร์ม ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ จนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ เอ็กซ์ แปดสิบหก อย่าง Intel นะ AMD ไม่รู้เคยทำหรือเปล่าพยายามที่จะลงไปในฝั่ง อาร์ม เหมือนกันนะ พยายามที่จะรันสมัยก่อนจำได้ไหม ASUS Zenfone รุ่นแรกๆเนี่ยใช้ ซี พี ยู Atom เป็น ซี พี ยู เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่เป็นรันบนโทรศัพท์มือถือเพื่อที่จะไปรัน อาร์ม เออ <laughs> จาก ซี พี ยู ที่สามารถรันข้อ ชุดคำสั่งได้ยาวๆใช่ไหมฮะลงไปรันคำสั่งเล็กๆแล้วไปซอยถี่แทน ในขณะที่ อาร์ม อย่าง Qualcomm ก็พยายามที่จะทำ ซี พี ยู อาร์ม เพื่อมารันบน Windows เพื่อที่จะมารันบน เอ็กซ์ แปดสิบหก เหมือนกัน ทั้งสองฝ่ายเนี่ยในยุคแรกๆก็ต่างมีปัญหา ในการที่จะข้ามแพลตฟอร์มของตัวเองเพราะว่าโครงสร้าง Architecture เนี่ยมันไม่เอื้ออำนวย ใช่ไหมครับก็ปรับปรุงพัฒนากันไปแต่ดูเหมือนว่าฝั่ง อาร์ม เนี่ยจะพัฒนาได้ดีกว่า เพราะว่าอะไร โค้ดชุดคำสั่งเล็กสั้นๆเนี่ย ถ้าเพิ่มความถี่ได้เนี่ยไอชุดคำสั่งยาวๆเราก็ซอยถี่ได้หลายๆอันปุ๊บๆเดี๋ยวมันก็เสร็จได้แล้วเราก็เพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปได้เหมือนฝั่ง อาร์ม เนี่ยขึ้นมาสู้กับฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยจะง่ายกว่า เอ็กซ์ แปดสิบหก ที่จะลงไป แล้วไปซอยถี่เพื่อทำคำสั่งสั้นๆให้เสร็จเร็วแทน กลายเป็นยากกว่านะฮะเหมือนทางฝั่ง Intel ทำไม่ค่อยได้ แล้ว AMD ก็ไม่ค่อยลงมาด้วยเห็นไหมฮะ จนกระทั่งถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มมี เอ ไอ ขึ้นมาใช่ไหมครับ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย Qualcomm ก็เป็นฝั่งเดียวเนาะที่ลุยทางฝั่ง อาร์ม ใช่ไหม MediaTek ก็ไม่ค่อยได้มาช่วยเท่าไหร่ Intel ก็ลุยอยู่ฝั่งเดียวที่จะข้ามมาทางฝั่ง อาร์ม AMD ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่สองบริษัทนี้ก็แข่งกันมาตลอดไม่เคยที่จะร่วมมือกันนะครับ มาจนถึงวันนี้นะฮะ หัวข้อข่าวที่เขาบอกว่าประกาศความร่วมมือตั้งกลุ่มปรึกษา เอ็กซ์ แปดสิบหก Ecosystem Advisory Group เพื่อพัฒนาสถาปัตยกรรม แปดสิบหก คุณผู้ชมจะตั้งคำถามทันทีว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับ เอ็กซ์ แปดสิบหก อะ เอ็กซ์ แปดสิบหก จะเลิกใช้แล้วเหรอ เราไปดูการวิเคราะห์ข้อมูลนะฮะ ผมจะบอกให้ว่า ช่อง YouTube ที่ วิเคราะห์ข้อมูลเรื่องของ Intel กับ AMD เนี่ย การมาร่วมมือกันครั้งนี้นะฮะ มันมีหลายเหตุผลซ่อนอยู่ในนั้น ช่องที่อธิบายได้ดีที่สุดคือช่องที่ชื่อว่า Cortex นะฮะ เขาจะมีคลิปหนึ่งชื่อ The Real Reason Intel and AMD are Joining Force Should Have You Worry อธิบายดีมาก เป็นคลิปความยาวประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ เป็นเป็นภาษาอังกฤษ ถ้าคุณอยากจะไปดูเต็มๆเนี่ย คุณกด caption นะ ซี ซี close caption คุณกดแล้วเลือกเป็นภาษาไทยก็ได้นะฮะ เป็น translate เป็นภาษาไทยแล้วคุณก็อ่านดูนะฮะ คุณจะฟังได้เข้าใจ คุณจะอ่านได้เข้าใจ เขาเล่าไว้ดีมากนะ เขาบอกว่าเขาก็เล่าความสัมพันธ์มาที่ผ่านมาตลอดเนี่ย มันเป็นความสัมพันธ์แบบไม่ยั่งยืนหรอก แล้วส่วนใหญ่ก็แข่งขัน Intel กับ AMD แต่สุดท้ายเนี่ยสถานการณ์ปัจจุบันที่บีบให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องมาเจอกัน เนื่องจาก Intel เนี่ยหลังจากที่ปรับเปลี่ยนตัวเองจากผู้ผลิตแต่เพียงผู้เดียวแล้วไม่รับจ้างใครผลิตเลย แล้วสู้เรื่องการลงทุนเครื่องไม่ไหว Intel ก็เปลี่ยนตัวเองครับ เปลี่ยนตัวเองจากคนผลิตให้ตัวเองคนเดียวคราวนี้รับจ้างผลิตละ ก็ลงทุนเครื่องไม้เครื่องมือใหม่ แต่ตลอดเวลาตั้งแต่สร้างโรงงานใหม่เสร็จเนี่ยลูกค้าที่ไปจ้าง Intel ผลิตเนี่ยยังไม่ได้มีเยอะมาก ลูกค้าที่จ้างผลิตส่วนใหญ่ยังอยู่ทางฝั่ง ที เอส เอ็ม ซี อยู่เพราะเขาเชื่อมั่นในฝีมือใช่ไหมครับ งานนี้ก็เลยทำให้รายได้ของ Intel เนี่ย ตกลง หุ้นของ Intel ก็ตกลง นะทางฝั่ง AMD เนี่ย อาจจะเกิดจากสภาพของตลาด พี ซี โดยรวมนะครับว่า Gaming พี ซี เคยช่วยชีวิต พี ซี ไว้เมื่อยุคหนึ่งเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้ว ยุคนั้นมีแต่คนพูดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังจะตายแล้วเพราะโทรศัพท์มือถือมันจะมาแทนที่ แต่จำได้ไหมครับ เกม พี ซี e-sport ดึงทุกอย่างกลับขึ้นมานะฮะงาน Commart เนี่ยคนกลับมาเยอะเหมือนเดิมอะไรเงี้ยนะฮะคึกคักเหมือนเดิม คนขายฮาร์ดแวร์ คนขายซอฟต์แวร์ก็กลับมาคึกคักทำตลาดได้เหมือนเดิม แต่ตอนนี้ดูเหมือนมันจะซบเซาลงไปอีกแล้ว ยอดขายคงน้อยมากๆ ก็เลยทำให้สภาวะของทั้งสองฝั่งทั้ง Intel และ AMD ตอนนี้ไม่ได้ดีไปกว่ากันเลย ถึงเวลาแล้วหรือเปล่า ที่จะต้องมาจับมือคุยกัน ใช่ไหมครับ อันเนี้ยถ้าไปอ่านข่าวทั่วๆไปเขาก็จะมองภาพรวมแบบนี้ แต่ในช่อง Cortex เนี่ยนะฮะเขาพูดอีกเรื่องหนึ่งเพิ่ม เขาบอกว่ากับการลุกลานของ ARM เนี่ยมันไม่ได้มาแค่ทางฝั่ง consumer หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์ พี ซี มันไม่ใช่แค่การ cross platform อย่างเดียว ยุคนี้มันเป็นยุคของ เอ ไอ บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกลงทุนด้านการ train เอ ไอ ทำเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ขึ้นมาเพื่อที่จะ train เอ ไอ นอกจาก NVIDIA ขายการ์ด เอช หนึ่งร้อย ที่เอาไป train เอ ไอ ได้ดีแล้วนะครับ เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ทำ train เอ ไอ Training เนี่ยนะฮะ มันก็ต้องมีระบบปฏิบัติการ มันก็ต้องมีชิป มันก็ต้องมีฮาร์ดแวร์ ถูกไหมครับ ฝั่ง ARM อ่ะตอนนี้ได้เข้าไปยึดตลาดนี้แล้ว Processor ARM สามารถ run เป็นเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ไปช่วยพวกอุปกรณ์ที่ train เอ ไอ ตอนนี้เริ่มหันมาใช้ ARM กันเยอะมากขึ้น นี่แหละครับเป็นจุดจุดหนึ่งจุดสำคัญด้วยที่ Intel และ AMD จะต้องหันมาจับมือกัน ว่าโอ้ ตลาด เอ ไอ เรากำลังจะเสียตลาด เอ ไอ ไปแล้ว <laughs> นะฮะต้องกลับมาช่วยกันแล้วนะฮะเพราะว่า ARM ได้บุกมาทางนี้แล้ว ในขณะที่ทางฝั่ง พี ซี เนี่ย ARM ยังบุกได้ไม่เต็มตัวหรอก เพราะว่า Snapdragon X Elite เนี่ยมันก็ยังโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่ร้อนแรงใช่ไหมครับ ถ้าคนที่มองเฉพาะตลาด พี ซี อย่างเดียวคุณก็จะงงว่า ARM มันก็ยังไม่ได้ชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดขนาดนั้น มือถือคนใช้เยอะก็จริง แต่วงการ พี ซี มันก็เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งที่ยังต้องใช้อยู่ แต่จริง ๆ แล้วมันไปทาง เอ ไอ อ่ะอ่าอันนั้นแหละ ในคลิปนี้เขาจะพูดถึงงานงานหนึ่งที่เป็นงานของ Lenovo นะครับจัดขึ้นมาแล้วก็เชิญทั้งคุณแพทเกลซิงเกอร์ทั้งคุณแม่ลิซ่าซู เชิญคุณเจนเซ่นหวงจาก NVIDIA มา ขึ้นพูดบนงานนี้นะครับ แล้วมีการเปิดเผยเรื่องที่จะทำความร่วมมือครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็เขาดูจากงานงานนี้เนี่ยงานของ Lenovo เนี่ยเขาบอกเลยว่าถ้าดูลักษณะความร่วมมือกันครั้งนี้แล้วนะคนที่ต้องการความร่วมมือมากที่สุดคือ Intel ในขณะที่ AMD เนี่ยเหมือนดูตามสถานการณ์ว่าจำเป็นจะต้องร่วมมือ แต่ AMD เนี่ยก็จะมาแบบไม่เต็มตัวมาแบบเหมือนไม่ค่อยอยากมา เพราะการที่จะเกิดความร่วมมือกันในตระกูล เอ็กซ์ แปดสิบหก ได้ มันเป็นสิ่งที่เขาจะต้องเปิดเผยโครงสร้างของที่ทั้งสองฝั่งทำอยู่ เพราะทุกวันนี้ต่างคนต่างพัฒนา และไอ้ระบบทั้งสองอันนี้มันใช้ด้วยกันไม่ได้ แต่พอจะมาร่วมมือกันเนี่ยนะฮะเขาจะต้องเปิดโครงสร้างหรือ instruction ตัวนี้หรือที่เรียกว่า ไอ เอส เอ เนี่ยร่วมกัน มันเป็นการเปิดเผยความลับซึ่งกันและกัน ซึ่ง Intel เนี่ยเต็มใจเปิดนะนะฮะ Intel เนี่ยดูเหมือนจะมีเทคโนโลยีเยอะกว่าด้วย แต่ทาง AMD เนี่ยเหมือนมีอะไรที่เป็น roadmap ซ่อนอยู่เหมือนกัน แต่ดูเหมือนไม่ค่อยเต็มใจจะเปิด <laughs> เจ้าของช่อง Cortex เขาก็เลยมองว่างานนี้เหมือนกับคนที่ต้องการความร่วมมือครั้งนี้จะเป็น Intel มากกว่า แต่ในระยะยาวเรายังไม่รู้หรอก เพราะว่าการเปิดเผยเทคโนโลยีทั้งคู่เนี่ยนะฮะสุดท้ายเอาไปใช้ร่วมกัน เอาไปพัฒนาร่วมกันเนี่ยมันเหมือนกับ แทนที่ที่ผ่านมาวิ่งห่างกันอยู่เท่าไหร่ก็กลายเป็นว่า เหมือนมาออกสตาร์ทใหม่ในหัวเสมอเลยคราวนี้ ก็กลายเป็นว่าคราวนี้ไม่มีแต้มต่อกันแล้ว แล้วก็เปิดเผยกลยุทธ์ทั้งหมดเลย ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นผลดี หรือผลเสียกันแน่ ถูกไหมฮะ ส่วนทาง NVIDIA คุณเจนเซ่นหวงขึ้นมาเลย โอ้ผมเห็นด้วยนะครับ กับการที่ Intel กับ AMD เนี่ยจะมาร่วมมือกันนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ วงการ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้น แล้วถ้าพวกคุณต้องการการ์ดจอมากยิ่งขึ้น ผมก็จะขายดีไปด้วย เพราะฉะนั้นผมยืนเชียร์เลย <laughs> ก็ได้แต่ยืนสนับสนุนอยู่ห่างๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าวงการไหนจะรุ่งเรือง ไม่ว่า Qualcomm จะรุ่งเรือง หรือ อาร์ม จะรุ่งเรือง หรือ Intel AMD หรือระบบ เอ ไอ จะรุ่งเรือง ยังไง NVIDIA ก็รุ่งเรือง เพราะ NVIDIA เนี่ยมีทุกอย่างเลย วงการ พี ซี ก็มีการ์ดจอใช่ไหมฮะ แล้วเดี๋ยวก็จะมีชิปนะมีตัวการ์ดที่ไป train เอ ไอ อีกทางฝั่งนู้น แล้วก็อีกในอนาคตเผลอๆจะไปทำชิปแข่งบนมือถือด้วยซ้ำไป ยังไงเนี่ยก็ต้องร่วมมือกันแน่นอน ความร่วมมือกันในครั้งนี้นะมันไม่ใช่แค่ Intel AMD เท่านั้น มีบริษัทยักษ์ใหญ่มาร่วมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google นะครับ Broadcom รู้จักไหม Broadcom นี่ทำชิปเซ็ตนะฮะ พวก North Bridge South Bridge ที่จะต้องเชื่อมต่อฮาร์ดแวร์เข้าหากันเนี่ยนะฮะ จากเมนบอร์ดไปเซ็นเซอร์กล้องเป็นอะไรเงี้ยส่งข้อมูลหากัน Broadcom เป็นคนทำตัวนี้ พวกการ์ดแลนพวกการ์ด Wi-Fi นะครับ Dell เอช พี Lenovo Oracle Microsoft แม้กระทั่ง Meta ของ Mark Zuckerberg ก็ขอร่วมมือครั้งนี้ด้วย เพราะไม่งั้นเดี๋ยวทำอะไรกันเดี๋ยวเราไม่รู้เรื่อง ขอรู้เรื่องด้วย และ Red Hat มาด้วยครับ มี Microsoft ก็ต้องมี Linux Red Hat มาด้วย นอกจากนี้ยังมีบุคคลสำคัญในวงการไอทีนะครับ อย่างคุณทิมสวีนีย์ ซี อี โอ ของ Epic Game ก็ต้องมาดูด้วย Linus Torvalds ผู้พัฒนา Linux ก็ต้องเข้ามาร่วมด้วย เขาจะเป็นการออกแบบเอาเทคโนโลยีมาแชร์กัน แล้วก็ออกแบบร่วมกัน เพื่อที่จะเสริมกำลังให้ เอ็กซ์ แปดสิบหก แข็งแกร่งมากขึ้น งานนี้นะครับ เป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ได้อีกเยอะ ผมอ่านข่าวนี้ช้าเพราะว่าผมต้องการฟังคำวิพากษ์วิจารณ์จากคนดังๆทั่วโลก ซึ่งตอนนี้ยังมีน้อยอยู่เลย เท่ากับว่าทุกคนรอดูอยู่ว่าการรวมตัวกันครั้งนี้จะเป็นยังไง จะเป็นการรวมตัวแต่หน้าฉากแล้วทุกคนก็ยังขึงๆกันไว้ไม่เปิดเผยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือจะเป็นการทุ่มเทร่วมกันเพื่อแลกเทคโนโลยีซึ่งกันและกัน แล้วก่อให้มันเกิดความแข็งแกร่งทางฝั่ง เอ็กซ์ แปดสิบหก จริงหรือไม่ นะครับ แล้วการรวมตัวกันครั้งนี้จะหยุดการเจริญก้าวหน้าของ อาร์ม ได้หรือไม่ โอ้โห เรื่องนี้ต้องดูกันยาวๆ ไม่ใช่แค่ปีสองปี ดูกัน สี่ห้า ปีหรือว่า สิบ ปีขึ้นไป
ล้ำหน้าโชว์